3 ทางออกที่ช่วยให้คุณไม่หลงทิศในการสร้างเป้าหมายนะคะ 1. วันนี้คุณจะต้องกลับมาถามตัวเองค่ะว่าเป้าหมายในชีวิตของคุณชัดเจนดีหรือยังนะคะ เพราะบางคนที่ไม่ถึงเป้าหมายสักทีและรู้สึกว่าตัวเองนะคะกำลังหลงทางหรือว่าหลงทิศนะคะ เพราะเราไม่ได้ตั้งเป้าหมายในชีวิตของเราที่แน่ชัดนะคะ วันนี้คุณจะต้องมาตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองเป็นรายวันนะคะ รายสัปดาห์ รายเดือน รายปีเลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ เพราะว่าการที่หลายๆคนนะคะ อาจจะไม่ถึงเป้าหมายก็เพราะสาเหตุนี้ค่ะ 2. วันนี้นะคะ อย่ามัวแต่ไปสนใจคนอื่นค่ะ เราจะต้องกลับมาอยู่ในโลกของตัวเองนะคะ รู้ว่าตัวเองมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วนะคะ จงโฟกัสเป้าหมายและอย่าได้ไปร่วมกลุ่มสนทนานะคะ ในเรื่องลบๆกับผู้คนส่วนมากนะคะ อย่ามัวสนใจนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้คนอื่นนะคะ อาจจะพูดหรือว่ารู้สึกกับคุณยังไงก็ตามนะคะ คุณอย่าได้แคร์นะคะ เราจงมาแคร์ความรู้สึกของเราเท่านั้นค่ะ 3. เรียนรู้ค่ะ วันนี้นะคะ หลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่อยากที่จะเรียนรู้แล้วนะคะ เพราะรู้สึกว่าตัวเองรู้มากแล้วนะคะ ยิ่งคุณคิดว่าคุณรู้มากนั่นแหละ แล้วไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะคะจำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่คุณจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ หรือว่าเรียนรู้ในสิ่งนั้นซ้ำๆนะคะ เพราะการที่เรารู้สึกว่าเรารู้แล้วแต่เราไม่ประสบความสำเร็จสักทีอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้รู้จริงจังนะคะ และยิ่งสิ่งไหนที่คุณไม่รู้นะคะ คุณจะต้องเรียนรู้และพัฒนาเพิ่มเติมตลอดเวลาค่ะ เพราะถ้าอยากที่จะถึงเป้าหมายเราจะต้องเรียนรู้และพัฒนาตัวเองตลอดเวลาอย่าได้หยุดเลยนะคะ ขอให้ทุกๆคนนะคะ จงประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ